อยากขยับเข้าไปสนามเธอ อยากเอาดินสอพองแปะหน้าเธอ ขันมันสั่นเมื่อได้พบเธอ ตั้งแต่ลอยกระทง ครั้งนั้นที่ฉันจะไม่ลืม
น้ำในขันมันอยากจะทักทาย แต่พอได้เจอหัวใจเกือบแทบวายเพราะน้ำในขันมันเย็น
ชิหาย
ไม่เอาไม่สาดในใจรอให้เธอเข้ามาสาดจะได้ไหม
รอเธอคนนั้นมาตั้งแต่ช่วงลอยกระทง แต่คงไม่รอ เมื่อมาวันนี้ได้เจอสั้นๆขาวๆแบบเธอคนนี้น่าจะใช่เลย
อยากสาดเธอเพราะว่าเธอคือคนที่ใช่ไม่สาดเธอกลัวว่าฉันต้องเป็นไข้ใจจะสาดน้ำสายเอาไว้โดนหัวใจให้เธอเปิดใจยอมให้ฉันเข้าไป เปียกไปแล้วไม่รู้จะมีใจหรือเปล่าคงหมดหวังถ้าเธอกลับเดินหนีไปแต่หากเธอยิ้มก็คงจะแปลว่าใช่จะเป็นแบบนั้นมันคงจะสุขทั้งหัวใจ
มีแฟนอยู่จะได้เจอแค่โดนน้ำสาดสาดสาดไปก็พอ แต่คนโสดอย่างเธอจะได้เจอแบบว่า ท่านกำลังเข้าสู่เทศกาลสวยสาดหัวใจ โดยไม่มีเงื่อนไขถ้าโดนสาดใจ เธอต้องชอบฉันนะ ยอมจำนนกันแล้วต้องยอมโดนแป้งโปะหน้า บอกไว้ก่อนเลยนะถ้าใครโดนสาดต้องเป็นแฟนกัน โอ้โอ้โอ้ย คันในมือรีบร้องอ้อนวอนเธออย่าไปคันในมือมันสั่น
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับพบกับ Signature News ครับประจำวันที่ สิบแปด ครับวันพุธสดใสนั่นเองซึ่ง อยากให้เพื่อนๆอยู่กันเยอะๆจริงๆเลยวันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขมากเลย พูดจริงคือถ้ากูเป็นพวกนักพนันนะกูรวยตายห่าไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเช็คงานกันนิดนึงนะครับ ก็ เมื่อวานเราวิเคราะห์ไปสี่คู่ สี่คู่เลย นะครับแล้วเราก็น่าจะ คู่แรกครับ Secret Minus Saki ผมพากเองผมก็รู้ผลอยู่แล้วผมก็ต้องเก๊กอยู่แล้ว ถูกต้องนะครับ ก็หนึ่งคู่แล้วนะครับเมื่อวานมีสี่คู่เราคุยกัน วี ซี Gaming กับ Virtus Pro ครับยังไง วี ซี Gaming ก็น่าจะมาครับ ก็เป็น วี ซี Gaming เย้ นะครับสองคู่เฮ้ย โอ้ ถ้ากูเบสเองนี่กูรวยไปแล้วเนี่ย คู่ที่สามครับคู่นี้เถียงกับผมมีคนเถียงกับผมเยอะมากว่าเวก้าก็เก่งนะครับ e-home จะไปสู้ไหวเหรอ นะครับผมเชียร์ e-home ไว้นะครับแล้วมันมีแค่สองเกมด้วยนะครับ สองศูนย์ e-home เย้ โอ้โหสุดยอดจริงๆอโนที่ตบนิวบี้มาเจอกับ แอล จี ดี โบสามครับผมมีแค่สองเกมเหมือนกันเพราะ แอล จี ดี เนี่ยโหดมากนะครับเพราะคนชนะเป็น แอล จี ดี โอ้โห ประวัติถูกทุกคู่รอดตัวไม่โดนด่าไว้ เฮ้ย แม่งเป็นช่วงรายการนี้แม่งทุเรศมากนะครับถ้า คือทายถูกก็ไม่ได้อะไรครับ ทายผิดโดนด่าอีกนะครับว่ามึงวิเคราะห์มั่วนะครับ ผมต้องทำสภาพตัวเองให้มันแบบ สุดๆจริงๆอ่ะ ก็เมื่อวานถ้าใครที่ฟังผมไปนะครับเชื่อในตัวผมนะครับคงรวยกันตายห่าเลยนะครับผมบอกได้เลย สี่คู่เต็มๆนะครับอยากจะเล่นบอลชุดนะครับแต่ไม่แนะนำนะครับให้ไปเล่นการพนันกันนะครับเพราะบางทีเนี่ย คือการพนันอ่ะมันมันได้มีได้มีเสียเลยแล้วก็ทุกอย่างมันแกว่งได้เสมอครับ เข้าใจนะครับเพราะมันเป็นแค่ ซ้ายกับขวาใช่ไหม ถึงคุณจะเก่งมากแค่ไหนคุณก็พลาดได้ชีวิตจริงคุณก็พลาดได้นะครับ ข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับ รายละเอียดการแข่งขันครับ Uprise ครับ Cup Championship ครับยุโรปซีซั่นสี่ครับ Uprise อ่านว่าอะไรวะ Uprise แป๊บนึงนะ ทำไมภาษาอังกฤษกูอ่อนแอขนาดนั้นเดี๋ยวนี้ แป๊บนึงนะครับปึ๊บ
Uprise.
เออ Upright ถูกแล้วนะครับ Upright เก่งมากอยู่แล้ว เก่งมากอยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับ คุณพติพัฒน์นะครับ ก็ซีซั่นสี่ครับ มีรอบ LAN Final ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ กลับมาเป็นครั้งที่ สี่สำหรับรายการ Upright ครับ Championship ครับยุโรปนะครับ ที่กำหนดการแข่งขันเริ่มในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ โดยมีทีมแข่งขันเข้าร่วม สิบหก ทีมครับ เป็นรอบแบ่งกลุ่มนะครับ สอง รอบเพื่อชิงตั๋วไป LAN Final นะครับ หก ที่ด้วยกัน สำหรับสถานที่จัดแข่งขัน LAN Final ยังไม่คงไม่ประกาศนะครับ แต่เวลาจะอยู่ในช่วงสิ้นเดือนมกราคมนะครับ และทีมที่ลงแข่งนะครับ ก็จะเป็นทีมที่ drop ๆลงมาหน่อยนะครับ เพราะมาติดกับรายการ Fall Major พอดีใช่ไหม Fall Major จบ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ไม่แน่ใจว่า Fall Major จบ ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง ก็ทีมที่เข้าร่วมครับ มี Yellow ครับ Yellow Submarine ซี เอส Reject ครับ Kumba Gaming ครับ Aspera ครับ Enzo Hihi United นะครับ Golden Boy Lemon Dog ครับ อ่า Stark นะครับ eSport ครับ ทีม Ultimate ครับ Pro Dota Gaming ครับ ทีม Empire อ่าอันนี้น่าสนใจมี Empire นะครับ แล้วก็ Scary Fresh ครับ ก็ Wallace Punch ครับ Arcade Esport No Logic Gaming ซึ่งตัวเต็งจากที่ผมดูนะครับ มี Empire Golden Boy ครับ No Logic Gaming นะครับ แล้วก็ผมให้อีกทีมหนึ่งเป็น มามืดแล้วกันนะ Scary Fresh ผมว่าน่าจะได้อยู่แหละ Scary Fresh แล้วก็กรุ๊ปออกมาเรียบร้อยแล้วครับ มีสี่กรุ๊ปครับ ก็อย่างที่เห็นกันกรุ๊ปที่จะดูน่าหนักหน่วงที่สุดน่าจะเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปสี่ครับ ที่มีทั้ง Stark Ultimate แล้วก็ Empire เลยนะครับ แต่ Empire น่าจะขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งของกลุ่มได้นะครับ อันนี้ดูจากท่าทางแล้วนะครับ ก็ อืม น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ ส่วนรอบแบ่งกลุ่มรอบที่สองจะแข่งขึ้นในวันที่สิบธันวาคมนะครับ ซึ่งทีมที่ผ่านเข้ารอบมาทั้งแปดทีมครับ จะแข่งกันในรูปแบบ round robin ครับ ต้องชนะสองในสามเพื่อหาตัวแทน หกทีมเข้าสู่รอบแลนต่อไปครับ อืม อี อี หักเคียวเดวิลส่งยับ ไอสับยับส่งไมเนสกิลงสายล่าง นี่คือนักข่าวเราพาดหัวข่าวไว้เลยนะครับ ก็คือ ถ้าพูดกันอย่างง่ายๆครับ อี อี ตบยับ Mineski หน้าแหกนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ท้าทายเขาไว้เยอะสุดท้ายโดนเขาหวดสเคียวหักเลยครับสำหรับทีม Mineski ครับ หลังจากที่โชว์ฟอร์มสุดโหดครับ เข้ารอบเพย์ออฟในรายการ The Frankfurt Major ด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมครับ แต่สุดท้ายต้องพ่ายกับของจริงครับ The Secret ที่ไม่ยอมให้หน้าไหนเสียเชิงให้กับทีมปีนอยนะครับ ก็ต้องขอบอกว่าทีม Secret เนี่ยก็แบน Huskar แบน Dazzle ไปเลยนะครับ ซึ่งเป็นการจบเกมที่ดีเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้แต่ Mineski ทำให้แฟนๆ ได้มีลุ้นในเกมแรกแบบช่วงแรกแบบสุดๆนะครับ เพราะทาง Disruptor ของ Juice ครับ เล่นเอา อี อี เนี่ย คือเป็นใบ้ตายหาไปเลยช่วงแรกอ่ะ คือแย่มากเลยอ่ะ คือเล่นจนแย่เลยอ่ะ อี อี ช่วงแรกถือว่าทุเรศมากเลยนะครับ แต่เราจะมาเจาะประเด็นกันทำไมเมื่อวาน อี อี อยู่ๆเงินเด้งขึ้นมาได้ยังไงครับ คือ creep กองใหญ่ creep stack กองใหญ่ครับ มันจะยืนรวมกันเป็นกลุ่มอยู่แล้ว ถ้าเรามี Battle Fury เนี่ย มันจะกระจายและตีทำให้ creep กองใหญ่หมดไปไวถูกไหมครับ แต่ถ้ามีท่าของแมกนัสขึ้นมาอีกเนี่ย คือส่วนมากการที่จะฆ่า creep กองใหญ่ได้เนี่ย ต้องประมาณใช้ประมาณ สี่ถึงห้า ที ที่ใช้ skill สอง สี่ถึงห้า ทีครับ ซึ่งเสียเวลา หก ห้า สามสิบ ประมาณ สามสิบ วิเหรอ อ่า ประมาณครึ่งนาทีกว่าจะเคลียร์หมดนะครับ แต่เนี่ย creep กองใหญ่ครับ อี อี ใช้เวลาแค่ประมาณสอง สอง สองครั้งในการแชปครับ แล้วก็เดินเข้าไปตีอีกทีหนึ่ง เสียเวลาแค่ประมาณ สิบห้า วินาทีครับ ครึ่งต่อครึ่ง และสามารถเคลียร์ creep กองใหญ่ที่ stack ไว้ ห้า กองได้นะครับ ทำให้การเงินเร่งขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถตัวร่างแยกเนี่ย เด้งกลับไปได้อีกนะครับ เด้งกลับไปในจุดจุดอื่น หรือว่า creep เข้าเข้าเลนได้อีก กด Boots of Travel ไปฟาร์มต่อได้อีก stack creep ที่มีอยู่ในทั้งในป่านู่นนี่นะครับ ซึ่งมีท่า buff ของแมกนัสมาแบบนี้นะครับ โดยใส่ท่า Empower เข้าไปเนี่ยทำให้รวยขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าช่วงแรกที่ตายไปเนี่ย อี อี ไม่ได้กังวลเลยครับ ว่าจะกลัวว่าเงินน่ะจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะมีเพื่อนรอซ้อนไป แต่จังหวะในโรชานเนี่ยต้องขอบอกว่าไมเนสกี้ทำได้สวยกว่าจริงๆนะครับ ทำซะทาง Secret เนี่ยทีมแพ้แบบ ห้าศูนย์ ไปเลยอ่ะ ทีมไวส์ไปเลยรอบนึง อืม นะครับ ก็ต้องแต่ก็อย่างที่รู้แหละครับว่าอย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ไว้ในก่อนที่เกมจะเริ่มผมก็บอกว่าถ้าปล่อยเลนเนี่ยเสร็จแน่นอนนะครับ ซึ่ง ก็อย่างที่รู้ครับว่าพอ อี อี เนี่ยเลเวลสิบเอ็ดซะหน่อยเนี่ย มี Travel ซะหน่อยเนี่ย มี Fury ปั๊บเนี่ย จบแล้ว เพราะเดี๋ยวได้ Empower มาฟาร์มแป๊บเดียว Black King Bar มา ไม่เกิน เจ็ด นาทีหลังหลังจากนั้น Black King Bar มาเลยครับ มาปั๊บเนี่ย ก็อย่างที่รู้ครับ เมื่อฟาร์มได้ Black King Bar มาช่วง late game ยังไม่ถึง late game เนี่ย Disruptor ไม่มีทางที่จะไม่มีไม่มีทางที่จะมีคาถาฟ้ามาก่อนแน่นอน เลยทำให้การตุ๋ย หรือว่าการเดินเกมของทาง Mineski เนี่ยไม่สามารถฆ่า อี อี ได้แล้วครับ เพราะมี Black King Bar คอยกด แล้ว Queen of Pain ก็ กลัว กลัวเลยครับ หลอนเลยมี Orchid ก็จริง แต่มัน Black King Bar อยู่ในตัว กูจะวิ่งเข้าไป solo queue ก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ ก็เลยทำให้ทาง Secret ชนะไปส่วนเกมที่สองเนี่ย ต้องบอกเลยครับว่าแทบจะยับเลย เพราะทาง ดับเบิลยู สามสาม เนี่ย เล่น Shadow Fiend ได้โคตรโหดสัตว์เลยนะครับ แล้วออกของอย่าง Public เลย เป็น Shadow Blade มานะครับ แล้วก็มาไล่ตี Antimage อืม นะครับ ต้องบอกว่าทาง Antimage เนี่ย เหมือนจะเล่นดีเหมือนกันนะครับ ตอนช่วงกลางเกมมีจังหวะหวือหวาเหมือนกันแต่ Shadow Fiend เนี่ย กลับทำให้เกมเนี่ย ดูดีขึ้นมามากๆ แล้วมีในส่วนของ Dazzle ของทาง Puppey ที่เล่นได้ดีโคตรพ่อโคตรแม่ดีครับ แล้วก็ได้ของเร็วด้วยเป็น Solar Crest ครับ ก็ สามารถที่จะใส่ buff ให้ทาง ดับเบิลยู สามสาม เนี่ย ขึ้นมาตีป้อมได้อย่างทุเรศเลยครับ ตีป้อมยืนแทงป้อมตีป้อม heal Glaive ลงไป heal ใหม่เดินขึ้นมา Solar Crest ตีป้อม Solar Crest แถมเพิ่มเพิ่มเกราะเยอะและสามารถเพิ่มอัตราการหลบหลีกได้ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้ครับ สายบนที่น่าสนุกเลย ก็มี อี จี ครับ ซี เด็ก Secret แล้วก็ วี จี ต้องขอบอกว่าสอง สองทีมนี้น่าหวั่นเกรงมาก Virtus Pro Alliance ครับเจอกัน Mineski โอ จี ครับ แอล จี ดี Uno ครับ ตบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็น แอล จี ดี เจอ eHome แล้วนะครับ จีนแม่ง เจอจีน อีกแล้วนะครับ แล้วไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับว่า ตารางมันจะเป็นอะไรบ้าง วันนี้อาจจะผิดหมดก็ได้นะครับ เพราะวันนี้เริ่มเริ่มยากแล้ว อย่างที่เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมว่าทีมมันเริ่มยากขึ้น เมื่อวานก็ยากสัตว์แล้ว วันนี้ยังไม่โคตรยากอีกนะครับ ยังไงก็ผมก็จะพยายามทำให้ถูกคู่แล้วกัน ข่าวต่อมาครับ เวก้าหลุดฉากครับ โดน eHome ถล่มเละ สองศูนย์ ในรายการ Frankfurt Major ครับ ต้องขอบอกครับว่า eHome เนี่ยช่วงนี้นี่มาแรงจริงๆ และเขาสามารถตบเวก้าได้ สองศูนย์ เลย นะครับ พวกเขามักรู้สึกมั่นใจในการเล่นที่เมื่อต้องเจอกับทีมชาติจีนครับ อ๋อพวกเรามักรู้สึกมั่นใจในการเล่นเมื่อต้องเจอกับกับทีมทางจีนครับ แต่ทาง eHome ดูเหมือนจะเป็นทีมที่แตกต่างจากทีมจีนครับ สำหรับซีมาครับที่ไว้ทาแก้สังคังนะครับ นะครับ ซึ่งเป็นกัปตันของเวก้านั่นเองนะครับ พวกเรามักรู้สึกมั่นใจเสมอครับ เวลาที่ต้องแข่งขันกับทีมจีนครับ ส่วนมากพวกเราจะไม่ค่อยกดดันต้นเกมมากครับ แต่กับ eHome ครับกลับเป็นทีมที่ มีการเล่นเชิงรุกมากกว่า มันจึงเป็นเรื่องยากที่จะพูดเมื่อเราต้องเจอกับทีมนี้ครับ ทั้งที่ซีมาบอกว่าเวก้าครับไม่มีสไตล์เป็นของตัวเองครับ แต่ปรับตามแผนคู่ต่อสู้ และพยายามที่จะอยู่เหนือพวกเขานะครับ ในเกมแรกที่เจอกับ อี จี ครับ พวกเราเล่น troll เกมกันกว่าปกติครับ สงสัย ผมสงสัยว่าผู้คนชื่นชอบเราครับ เพียงแค่ผลงานที่เราสร้างขึ้นในรายการ The New York ในรายการเอ้ยในนิวยอร์ก ที่นั่น อี จี ซ้อมน้อยแล้วก็ไม่มีความพร้อมสักเท่าไหร่ครับแต่ในแฟรงก์เฟิร์ตครับดูพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นด้วยสไตล์การเล่นแบบใหม่ครับ เรากับพวกเขานะครับ สู้กันมาหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับในทางทฤษฎีแล้วเราควรจะชนะครับ ในเกมแรกเราเล่นแย่กันกว่าปกติครับที่เป็นเรามันน่าเสียดายนะครับและทำให้ผมรู้สึกผิดหวัง เล็กน้อยนะครับอย่างไรก็ตามครับ ถือว่าทีมเวก้าครับก็ได้สร้างผลงานไม่แย่นักสำหรับรายการนี้ครับเพราะอย่างน้อยครับเขาก็สามารถกระตุกหนวดเสือทำ อี จี สะดุ้งไปได้หนึ่งเกมเหมือนกันนะครับสำหรับ อี จี แล้วนี่ถือเป็นหนึ่งรายการที่พิสูจน์ใน พิสูจน์ฐานะความเป็นแชมป์แห่ง ที ไอ ห้า ของพวกเขานะครับมี replay นะครับ เวก้า e-home นะครับ อืม ในรอบ Main Event นะครับน่าจะเป็นทาง ที จี พี แอล นะครับถ่ายทอดสดนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ ต่อมาครับ ซี เอส โก อี เอส แอล ครับ อี เอส อี เอ นะครับ Pro League อี ยู รู้ผลแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็รายการ อี เอส แอล ก็ เงินรางวัลรวมกว่า สี่จุดสี่ ล้านบาทเลยเยอะมาก โดยรายการนี้เป็นการแข่งแบบ Best of One ครับ แข่งแบบทัวร์นาเมนต์เจอกันทุกทีม และตอนนี้เราได้ สี่ ทีมที่ผ่านเข้ารอบไปแข่ง Grand Final แล้วนะครับ ได้แก่ ที เอส เอ็ม Fnatic Natus Vincere เอ็น วี ยู เอส ครับ อ๋อ เมื่อวานไม่ได้ donate เลยนะครับ คุณอ่าทอสซี่ใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรครับ วันนี้รวบยอดไปเลยนะครับ สองพัน นะครับ ถือว่าโดนทำโทษนะครับ อืม ชิงเงินรางวัลกัน แปดจุดเก้า ล้านบาทในรายการ อี เอส อี เอ ใน Grand Final นะครับ แข่งขันกันวันที่ สิบถึงสิบสาม ธันวาที่เมือง ในเมืองเบอร์แบงค์ครับ รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ย้อนกลับมาดูเงินรางวัลครับ แข่งในรอบออนไลน์ครับ แต่ละอันดับครับ ที เอส เอ็ม ได้ หกแสนสี่ ครับ Fnatic ห้าแสนเก้า ครับ Navi ครับ ห้าแสนสาม ครับ เอ็น วี ยู เอส ครับ สี่แสนแปด Dignitas ครับ สี่แสนหก Titan สี่แสนหนึ่ง นิป สามแสนห้า ครับ Mouse Sport ครับ สามแสน Virtus Pro สองแสนห้า เอส เค แสนเก้า Hellraiser ครับ แสนสี่ แล้วก็ Penta ครับ แปดหมื่น นั่นเอง นอกจากโซนยุโรปมันมีโซนอเมริกาเหนือนะครับ ที่ยังแข่งกันไม่จบนะครับ จะมีทีมใดของ ทางอเมริกาเหนือได้ไป Grand Final ครับ ติดตามข่าวได้เลย เพราะเดี๋ยวอัพแน่นอนนะครับ ยังไงก็ ข่าวจบแล้วครับ มาอยู่ช่วงสุดท้ายแล้ววันนี้ วันนี้ที่มีเน้นๆเนี่ย อืม ขออนุญาตพลิกดูก่อนนะ ปึ๊บ สี่ชั่วโมงสี่สิบห้านาที โอเค ห้าโมงตรงครับ ผมถ่ายคู่นี้แหละ Mineski โอ จี ผมจะเชียร์ปีนอยอีกครั้งนะครับ แต่ผมขอ แต่ผมขอ โบสามว่ะ จริงๆอ่ะ คู่นี้สวนได้นะครับ Mineski แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์ที่มันมากกว่าตามผลงานในสมองที่ผมคิดยังไงก็ โอ จี นะครับ ผมว่า โอ จี อ่ะไม่น่าจะพลาดแล้วล่ะ ไม่น่าจะปล่อยอาสกาแล้วล่ะ ผมว่า โอ จี ครับ เกมนี้ คู่นี้มีสิทธิ์ผิดเยอะมาก Virtus Pro Alliance ครับ คู่นี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ แต่ไงผมยังมั่นใจ Virtus Pro นะครับ Virtus Pro น่าจะ สองหนึ่ง ครับ Virtus Pro น่าจะชนะอยู่ได้นะครับ ต่อมา อี จี ซี เด็ก ครับ คู่นี้สมองจะเสียครับ คู่มันเหมือนเป็นคู่ชิงกันไปเลยครับ อีก สิบเอ็ด ชั่วโมง มันเหมือนเป็นคู่ชิง ที ไอ ครับ แต่ผมก็มั่นใจว่ามันจะกลับมาเป็นเดจาวูอีกครั้งครับ อี จี ครับผม ส่วนคู่สุดท้ายครับ Secret วี จี คู่นี้ ผมไม่ตลกนะครับ แต่หมายความว่า ผมว่า วี จี มีสิทธิ์ชนะได้นะครับ คู่นี้ถ้าสวนก็ แฮนดิแคป วี จี วี จี ไปได้ แต่ผมอย่างไรก็ลง Secret ไปแล้วกันนะครับ วันนี้ สี่ คู่เท่านั้น โอ จี Virtus Pro อี จี Secret นะครับ ถูกไม่ถูกไม่รู้ ถ้าผิดต้องขอโทษด้วย เพราะวันนี้มันโหดจริงๆเว้ย วันนี้มันไม่สามารถทายอะไรได้เลยเว้ย Mineski โอ จี เนี่ย พอจะคิดได้ว่า โอ จี แต่ผมว่ามันพลิกได้นะเว้ย มีสิทธิ์พลิก วันนี้ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นวันของคู่รองจริงๆอ่ะ ใครเป็นรองเนี่ย น่าเล่นแฮนดิแคปมากเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้โกหก มีสิทธิ์ที่จะชนะหนึ่งเกมเน้นๆอยู่แล้วอ่ะ อืม อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกคนครับ สำหรับคนเล่นการพนันขอร้องเรื่องนึงเลยนะครับ เล่นอย่างมีสติครับ จริงๆไม่เล่นได้ก็ดีนะครับ ยังไงตอนห้าโมงนะครับ อย่าลืมมาดูผมนะครับ กับทุกคู่ Mineski ครับ เจอ โอ จี นะครับ ถ่ายทางช่องทางนี้แหละ Signature ที วี กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆที่มาดูข่าวกันด้วยนะครับ มีความสุขกันมากๆ ตอนเที่ยงแล้ว อย่าลืมไปกินข้าวนะครับ กินข้าวให้อิ่มนะครับ พักผ่อนให้เต็มที่ตอนห้าโมงครับ เรามีนัดกันประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ดูเกมกันนะครับ สำหรับ Mineski โอ จี กับช่อง Signature ที วี ครับ วันนี้ Signature Trust ไม่น่าจะถ่ายครับ เพราะ เอ แอล ที น่าจะเป็นเกมโบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอ เอ แอล ที เป็นเกมโบสาม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เลยกันนะครับ เพราะมันน่าสนใจกว่านะครับ ยังไงมาดู Mineski โอ จี กันดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกัน ห้าโมงนะครับ ขอบคุณข่าวจบแล้ว เจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดี